สวัสดีค่ะ นับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน คนไทยนิยมบูชาพระประจำวันเกิดกันเป็นจำนวนมากค่ะ แต่น้อยคนนะคะ ที่จะศึกษาถึงที่มาและที่ไปของพระประจำวันเกิดนั้นๆ วันนี้ในคลิปนี้เราจะมาศึกษาถึงเหตุตามพุทธประวัติ ที่มาของพระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คือพระพุทธรูปปางถวายเนตร มีลักษณะของพระพุทธรูปและนัยยะทางธรรมของพระพุทธรูปปางถวายเนตร ที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันอย่างไรค่ะ ลักษณะของพระพุทธรูปปางถวายเนตร พระพุทธรูปอยู่ในพระอริยบทยืน ลืมพระเนตรทั้งสอง เพ่งไปข้างหน้า พระหัตถ์ทั้งสองห้อยลงมาประสานกันอยู่ระหว่างพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาซ้อนเหลื่อมพระหัตถ์ซ้าย อยู่ในพระอาการสังวร ทอดพระเนตรดูต้นพระศรีมหาโพธิ์ กล่าวกันว่ามีเหตุจากประวัติความเป็นมาในสมัยพุทธกาล กล่าวว่า ครั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วจึงได้ประทับอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ และพระองค์ได้ประทับเสวยวิมุตติสุข อยู่ใต้ร่มโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดวัน จากนั้นจึงเสด็จออกไปจากภายใต้ร่มโพธิ์ และไปประทับยืนอยู่กลางแจ้ง ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ หรือคือทิศอีสานของต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระพุทธเจ้าทรงยืนกลางแจ้ง ทรงทอดพระเนตรพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตรตลอดระยะเวลาเจ็ดวัน โดยพระพุทธเจ้าทรงยืนลืมตาทั้งสอง เพ่งไปข้างหน้า มือทั้งสองประสานที่ตัก เป็นที่มาของพระพุทธรูปปางถวายเนตรค่ะ และเหตุแห่งพุทธกาลนี้เองที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เพื่อรำลึกถึงธรรมะในพระพุทธศาสนา ในข้อกตัญญูกตเวทิตาคุณ อันมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่าง ที่ทรงระลึกถึงบุญคุณประโยชน์ของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่พระองค์ได้อาศัยร่มเงา จนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นอกจากนี้แล้วยังมีคำอธิบายเกี่ยวกับพระพุทธรูปปางถวายเนตรว่า หลังจากที่พระพุทธองค์ทรงนั่งสมาธิเป็นเวลานานได้ทรงเปลี่ยนพระอริยบทจากท่านั่งมาเป็นท่ายืน
จึง
เงยพระพักตร์และเพ่งพระเนตรจ้องดูดวงอาทิตย์อย่างสงบนิ่ง พร้อมทั้งทรงหาเหตุและผลตามหลักธรรมชาติ เพื่อนำมาเทียบกับธรรมะของพระองค์ ซึ่งได้ความว่าดวงอาทิตย์มีทั้งขึ้นและลง หมุนเวียนเปลี่ยนไปในแต่ละวัน เปรียบได้กับชีวิตของมนุษย์ เมื่อเกิดมาแล้วก็มีดับไป ระหว่างที่ดำรงชีวิตอยู่ ก็โลดแล่นไปตามทางของตน มีทุกข์ มีสุข ปะปนกันไป เมื่อถูกกิเลสเข้ามาครอบงำ ก็ทำให้จิตใจเศร้าหมอง พระพุทธเจ้าจึงทรงให้ยึดปฏิบัติตามธรรมของพระองค์ เพื่อหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลาย และนี่คือที่มาและความเชื่อในพระพุทธศาสนาเกี่ยวกับพระพุทธรูปปางถวายเนตร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดวันอาทิตย์ค่ะ